สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนธันวาคม อี พี หลังกันดีกว่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับสมหวังดังใจต้องการเลยนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ผ่านพ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้มันตามเราไปดีอีกเป็นสองเท่าสามเท่าพันทวีเลยนะครับก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีเมถุนที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Swords นะครับหรือว่าไพ่แปดดาบใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับเรื่องราวที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาในช่วงของปีนี้อาจจะเหมือนกับผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจหรือกำลังทุกข์ใจเรื่องความรักอยู่เพราะเหมือนกับคุณอาจจะผ่านเรื่องราวของความรักมาเยอะหมายความว่าคนที่คุณรักเนี่ยคุณอาจจะเคยผ่านเรื่องราวมาด้วยกันทำสิ่งดีร่วมกันมาเยอะมีคุณค่ามาตั้งกันมากมายอ่ะแต่ไพ่แปดดาบหมายความเหมือนกับตอนนี้คุณเจ็บตรงที่ว่าคนรักของคุณอาจจะเดินจากไปคนรักของคุณอาจจะสูญเสียไปคนรักของคุณอาจจะหายไปอ่ะแต่ไพ่แปดดาบจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เขานั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนั่งอยู่แล้วก็เหมือนกับยังมีสิ่งดีอยู่ตรงนี้ยังมีเวลาดีๆยังมีความรักความผูกพันอยู่อ่ะฉันใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับเจ็บปวดนะที่ยังรักเจ็บปวดที่ยังผูกพันเจ็บปวดที่เหมือนกับทรมานไปทั้งหัวใจอ่ะแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถพูดเขาได้ฟังได้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนนอกจากเหมือนกับทรมานแบบนี้แล้วเหมือนกับหวังว่าเขาสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเหมือนกับกับอ่านข้อความกับเห็นข้อความกับเห็นหนังสือที่เราเคยผ่านมาด้วยกันนะฉันไพ่เป็นที่หมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านคงรู้สึกเหมือนกับเรารักใครสักคนหนึ่งรู้สึกสูญเสียรู้สึกเสียใจแต่ก็อยากให้เขาเข้าใจว่าเรายังรักเขาแล้วก็ดีเขามากแค่ไหนนะครับอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจว่าเรารักเขามากแค่ไหนนั่นแหละ ฉันไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายแบบนี้ว่า Four of Wands หรือสี่ไม้เท้าเข้ามาครับทำนายว่าคุณสองคนอาจจะเหมือนกับผ่านเวลาดีๆกันมาเยอะคุณเคยทำกิจกรรมดีๆร่วมกันมาคุณอาจจะมีความเข้าใจกันมาก่อนสี่ไม้เท้าเปรียบเสมือนกับคนที่เคยกินข้าวแต่งงานการวางแผนแต่งงานการวางแผนสร้างครอบครัวใครหลายคนอาจจะเหมือนกับซื้อบ้านอยู่กับเขาสร้างครอบครัวกับเขาหรือเป็นแฟนกับเขาได้รักกันได้อย่างนี้มาตลอดอ่ะเคยนั่งกินข้าวด้วยกันเห็นไหมครับเคยใช้เวลาดีร่วมกันมาตั้งมากมายแต่วันนี้เหมือนกับบ้านหลังนี้เหมือนกับความรักของเราตอนนี้มันเหมือนกับเขาเดินจากไปหรือเหมือนกับหายไปอ่ะแต่เราเหมือนกับทำเพียงแค่คิดว่าเฮ้ยครั้งนึงเราเคยปกป้องกันนะครั้งนึงเราเคยมีท่านเป็นประการคอยดูแลคอยปกปักคอยดูแลช่วยเหลือกันและกันมาก่อน ฉะนั้นทั้งหมดมุมไพ่สองใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแต่ความรักสี่ไม้เท้าเห็นไหมครับมันยังคงอยู่ต่อกันอยู่มันยังคงเชื่อมโยงต่อกันอยู่ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีเมถุนท่านถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักหรือเลิกลาคนรักไปเนี่ยทำนายเลยว่ายังมีสิ่งดียังมีความรู้สึกดีๆยังมีความรักถึงกันอยู่นะครับแต่ไพ่ใบต่อมา ทำนายว่าสองไม้เท้าหรือ Two of Wands ครับมันเปรียบเสมือนกับความเจ็บปวดที่คุณได้รับในตอนนี้มันเหมือนกับต้องรอเวลารออนาคตว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นเขาจะกลับมาเหมือนกับนึกถึงมันได้อะเช่นสองไม้เท้าหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปนะครับไม่เกินสี่เดือนไม่เกินหกเดือนเนี่ยทำนายว่ายังมีการกลับมาติดต่อยังมีการกลับมานึกถึงยังมีการกลับมาในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะสองไม้เท้าหมายความว่าสิ่งที่คุณสร้างไว้เนี่ยมันเหมือนกับเรามองถึงอนาคตด้วยกันเราวางแผนแต่งงานด้วยกันเราวางแผนที่จะวาดฝันไปด้วยกันว่าเฮ้ยเราจะเดินอยู่ด้วยกันนะเราจะไปนู่นไปนี่ด้วยกันนะมีหลายๆที่ที่อยากจะไปด้วยกันมีอะไรมากมายที่อยากจะทำด้วยกันเช่นสองไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับคนคนที่อยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเรามีตั้งหลายอย่างนะที่อยากจะทำกับเขามีหลายๆที่นะที่อยากจะไปด้วยกันมีมากมายเลยนะที่อยากจะให้กับเขาอะอยากจะใช้เวลากับเขาทั้งชีวิตเลยนะอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกทีได้ไหมลองดูอีกทีได้หรือเปล่าหากเรายังเป็นสี่ไม้เท้าหากเรายังเหมือนกับไพ่แปดดาบหากเรายังรักกันหากยังนึกถึงความรักยังมีความทรงจำดีๆยังมีข้อความดีๆที่ยังส่งถึงกันอยู่ ฉันมองไพ่สามใบนี่หมายความว่า มันใครสักคุณน่ะอยากจะบอกเขาว่าลองดูอีกทีได้ไหมเริ่มต้นอีกทีได้ไหม restart อีกทีได้หรือเปล่าถ้าเกิดเรามีอะไรไม่ผิดพลาดไปหรือว่าอะไรที่มันเลิกกันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบอกเลิกบอกลาความไม่เข้าใจกันหรือการมีคนอื่นการนอกใจหรือว่าการมีปัญหาที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรความไม่ชัดเจนเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกที่เหมือนกับเราอยากจะลองดูอีกครั้งหนึ่งอะอยากจะมองถึงอนาคตด้วยกันอยากจะลองเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรลองดูอีกทีได้หรือเปล่าเพราะมีหลายอย่างที่ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยอยากจะบอกให้เขารู้อยากจะทำกับเขานั่นแหละ ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับคนรักคุณเนี่ย มีไพ่ว่า Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าตอนนี้เขาจะมองว่าคุณจะไปทำปัญหากับเขาหรือมองว่าคุณเนี่ยไม่ดีพอหรือว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำใจไม่ดีใจร้ายนะครับหรือทำอะไรตามที่เหมือนกับสิ่งที่เขาไม่ต้องการทำแล้วเหมือนกับมีปัญหาทั้งที่เราหวังดีกับเขาเห็นไหมครับทั้งที่เรารักเขาทั้งที่เราเหมือนกับห่วงใยเขาแคร์เขาอยากจะทำสิ่งนี้กับเขาอะใครหลายคนอยากจะไปตามรักคืนสู่หัวใจอยากไปตามเขากลับคืนมาด้วยซ้ำอยากจะไปดึงเขากลับมาด้วยซ้ำอะหรืออยากจะบอกให้เขารู้ด้วยซ้ำแต่ไพ่ Queen of Wands หมายความว่าคุณเคยทำแล้วครับเคยบอกรักเขาเคยช่วยเหลือเขาเคยห่วงใยเขาเคยแคร์เขาแล้วอะแต่เหมือนกับเขามองว่าเราเป็นปัญหาเห็นไหมครับเขามองว่าเราเหมือนกับไปยุ่งไปทำสิ่งไม่ดีหรือมองว่าเราดีไม่พอสำหรับชีวิตเขานั่นแหละ ฉัน Queen of Wands หมายความว่าตอนรักของชาวราศีเมถุนท่านตอนนี้เขาอาจจะเข้าใจคุณผิดเขาอาจจะมองคุณแบบนี้แต่สุดท้ายไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Knight of Pentacles หรืออัศวินถือเหรียญเข้ามา ทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมถุนท่านสุดท้ายจะกลับมาอ่านข้อความจะกลับมาตรงที่ดินตรงนี้กลับมาปลูกต้นไม้ที่เขาทำลายมันน่ะ ฉันหมายความว่าคนรักของชาวราศีเมถุนท่านสุดท้ายแล้วเนี่ยเขารู้ครับว่าคุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจในตอนนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นตัวปัญหาหรือว่าทำร้ายคุณทำให้ไม่ดีกับคุณหรือไม่สนไม่ใจไม่แคร์คุณก็จริง แต่พอเขารู้แล้วครับว่าจะเสียคุณไปเนี่ยไพ่แปดดาบเห็นไหมครับพอเขารู้ชาวราศีเมถุนท่านเริ่มสูญเสียเริ่มเสียใจเริ่มหายไปชีวิตเขาแล้วเนี่ย หมายความว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้หมายความว่าจะมีการติดต่อจะมีการกลับมาถึงข้อความจะมีการกลับมาอ่านข้อความของคุณ ฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ ใครที่เลิกลาคนรักไปนะครับไม่เกินหกเดือนไม่เกินสี่เดือนนะจะมีการกลับมาติดต่อจะมีการกลับมาพูดคุยกันจะมีการกลับมาถึงเรื่องราวดีๆที่มีให้แก่กันเพราะคุณอาจจะเหมือนกับอัศวินถือเหรียญนะปลูกต้นไม้กันมาเยอะผ่านเรื่องราวดีกันมาตั้งเยอะมีสิ่งดีกันตั้งมากมายอ่ะแต่จะบอกเลิกลากันไปหรือว่าทำร้ายกันไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องความไม่เข้าใจผิดกันก็ได้แต่ไพ่สี่ไม้เท้าหมายความว่าคุณเป็นครอบครัวเดียวกันคุณแต่งงานกันคุณอาจจะเหมือนกับคิดที่จะแต่งงานกันหรือมองถึงการเป็นคู่ชีวิตกันเลยอ่ะมันเลยกลายเป็นเหมือนกับความรักความเข้าใจที่คุณมีให้กับเขาเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นอัศวินถือเหรียญหมายความว่าดีที่สุดที่เขาจะกลับมาอ่านดีที่สุดที่เขาจะกลับมานึกถึงมันแล้วอะ ฉันผมทำนายแบบนี้เลยว่าสองแง่สองง่ามหมายความว่าใครที่เลิกราคนรักไปเกินหกเดือนล่ะไปเกินแปดเดือนหรือหนึ่งปีล่ะทำนายเลยว่าคนรักของคุณสุดท้ายก็จะกลับมาถึงสิ่งดีเรื่องราวดีๆกลับมานึกถึงเรื่องสิ่งดีๆกับคุณกลับมานึกถึงความรักที่ดีกลับมาอ่านข้อความเก่าๆกลับมาถึงเรื่องราวเก่าๆนะครับที่มีต่อคุณนั่นเองเป็นการกลับมาแบบผ่านๆเป็นการกลับมาแบบแอบมองแอบส่งกลับมาอ่านข้อความเก่าๆกลับมาดูข้อความเก่าๆกลับมาถึงเรื่องราวของคุณนั่นแหละแต่คุณนั่นแหละอาจจะเหมือนกับ Queen of Wands แล้วแปดดาบแล้วคุณอาจจะเดินออกมาไกลแล้วคุณอาจจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนั่นเอง นะครับฉันไพ่เป็นที่บอกความรู้สึกถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนหรือแปดเดือนเนี่ย ผมทำนายได้ว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับผ่านความทุกข์ใจผ่านความเสียใจผ่านการที่เหมือนกับถูกผูกติดนะครับถูกคำสาปถูกใจร้ายร้องไห้ทุกข์ใจจนเหมือนกับมันผ่านจุดที่จะกลับไปจมทุกข์แล้วอะนะครับมันผ่านที่จุดจะกลับไปร้องไห้กลับไปเสียใจตรงที่เดิมๆนะครับมันเหมือนกับคนที่เจ็บปวดเสียใจจนหมดแล้วที่รักเธอนั่นแหละ ฉันไพ่ใบนี้ก็ทำนายแบบนี้ว่าใครที่เลิกราคนรักไปเกินหกเดือนหรือเกินแปดเดือนหรือเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยทำนายว่าช่วงธันวาคมจนถึงมิถุนายนกลางปีหน้าเนี่ยคุณจะเจอความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาเจอความรักใหม่ๆเข้ามามีเกณฑ์สละโสดหรือตอนนี้นะครับชาวราศีเมถุนท่านจะมีความรักที่ดีเข้ามาแล้วมีสิ่งดีเข้ามาแล้วนะครับที่ไม่ต้องหวนคืนกลับไปเจ็บปวดที่ไม่ต้องหวนคืนกลับไปนึกถึงความเจ็บปวดเสียใจอีกการมองไปข้างหน้าคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมถุนหลายท่านที่เลิกราคนรักไปเกินแปดเดือนหรือหนึ่งปีนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกินแปดเดือนไม่เกินหกเดือนล่ะทำนายเลยว่าสี่ไม้เท้าเห็นไหมครับจะมีการกลับมาที่ผมพูดไปว่ากลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกันกลับมาถึงเรื่องราวดีๆไม่พอแต่จะเป็นการกลับมาแบบทักทายมาหาคุณพูดคุยกับคุณก่อนแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังต้องการยังรักและแคร์เขาอยู่หรือเปล่า ฉันไพ่เป็นที่หอมในแบบนี้ว่าสำหรับคนที่เลิกรากันไปนานกว่านี้เขาก็อยากกลับมานะเขาก็นึกถึงเรื่องราวดีๆกับคุณนะเขาก็จดจำสิ่งดีที่ชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยให้กับเขาไว้นั่นเอง แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับไพ่เดทใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไปไหนไม่ได้นะเพราะไพ่เดทหมายความว่าคุณอาจจะมีลูกกับเขาครอบครัวกับเขาแต่งงานกับเขาอะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครแต่งงานกับคนรักนะครับผมทำนายเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนคนคนนึงที่อยากกลับมาบ้านนะแต่คุณเหมือนกับคนที่ปักป้ายขายเห็นไหมครับ หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่ตอบรับเขาแล้วไม่ยอมรับเขาเข้ามาในชีวิตแล้วอะทั้งที่เขาอยากกลับมาหาคุณ ผมเลยทำนายว่าคนที่เขาแต่งงานกับคุณหรือว่าคุณแต่งงานกับเขาหรือมีครอบครัวกันเนี่ยจะกลับมาคืนดีจะกลับมารักกันแต่คุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจร้องไห้จนเหมือนกับไพ่เดทเห็นไหมครับจนเหมือนกับตายทั้งเป็นจนเหมือนกับมันหมดแล้วที่รักเธอมันผ่านจุดที่เราจะกลับไปจมทุกข์แล้วอะมันผ่านจุดที่เราจะกลับไปเสียใจแล้ว ฉันไพ่เดทขอทำนายแบบนี้ว่าเขากลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเขาอยากกลับมาคืนดีกลับมาอยู่บ้านหลังนี้แต่บ้านหลังนี้มันอาจจะเหมือนกับบ้านหลังใหม่บ้านหลังที่มันเหมือนกับไม่ยอมเจ็บไม่ยอมเสียใจไม่ยอมถูกทิ้งขว้างไม่ยอมถูกทิ้งอีกต่อไปแล้วไม่ยอมถูกขายอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ฉันคุณอาจจะส่งคลิปนี้บอกคนที่คุณรักเขารู้ตัวว่าอัศวินถือเหรียญเห็นไหมครับเธอยังคงนึกถึงเรื่องราวดีๆอยู่หรือเปล่าเธอยังคงจดจำสิ่งดีจดจำความรักนะครับจดจำความสุขที่เราเคยทำด้วยกันได้หรือเปล่าเธอจำได้ไหมว่าเราเคยนั่งกินข้าวเคยรักกันมากแค่ไหนอ่ะเพราะไพ่สองใบนี้มันคือความรักที่ชาวราศีเมถุนทุกท่านเนี่ยคุณกับคนที่รักเนี่ยเคยมีสิ่งดีร่วมกันมาเคยเหมือนกับมีความสุขเคยเข้าใจกันมาก่อนเคยมีเรื่องราวอยู่ต่อกันมาก่อนอ่ะแต่อยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงของปีหลังปีนี้นะครับหรือปีที่ผ่านๆมาหรือว่ากี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละซึ่งมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยมันรักกันแต่ทำร้ายกันรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้อะแต่เราก็อยากจะเหมือนกับบอกเขานะว่าเดทเห็นไหมครับบ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านของเขาอยู่นะเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ยังวางแผนที่จะแต่งงานกันอยู่นะครับยังรักกันอยู่นะถ้าเกิดเขากลับมาตอนที่ยังเหมือนกับบ้านหลังเนี้ยยังไม่ได้ขายอ่ะหมายความว่าคุณยังรอยังรักหัวใจของคุณยังเหมือนเดิมนั่นเองแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามหัวใจของเราตายไปแล้วร้องไห้เสียใจจนเหมือนกับตายทั้งเป็นไปแล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลุกขึ้นยืนได้เราจะไม่มีวันที่จะกลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจก็อีกต่อไปแล้วอ่ะมันผ่านจุดนั้นไปแล้วอ่ะคือจุดที่มันเหมือนกับเกินหนึ่งปีเกินสองปีหรือว่าเกินแปดเดือนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายความรักของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนธัน ในเดือนธันวาคมนะครับ ในเดือนธันวาคมแล้วก็การแนะนำกันดีกว่าไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับคือ The World เข้ามาผมทำนายว่าใครหลายคนอาจจะเหมือนกับตายทั้งเป็นหรือร้องไห้เสียใจหรืออกหักมาก็จริงแต่ The World หมายความว่าการเริ่มต้นใหม่การเกิดใหม่ ผมทำนายว่าตั้งแต่ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับชาวราศีเมถุนท่านจนถึงกลางปีเนี่ยมิถุนายนนั่นแหละคุณมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่กำกับชาติมาเกิดการเกิดใหม่คิดซะว่าเหมือนกับเราอาจจะแบบ The World คือการกลับไปคืนดีกับคนรักก็ได้นะผมทำนายว่าเขารักเลิกลากันไปไม่เกินแปดเดือนไม่เกินหกเดือนเนี่ยจะกลับมาภายในช่วงของธันวาคมจนถึงกลางปีกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมารักกันใหม่กลับมาเหมือนกับคิดซะว่าเริ่มต้นกันใหม่อะไรที่ไม่ดีที่มันผ่านพ้นไปหรือเจ็บปวดเสียใจเนี่ยคิดซะว่าให้อภัยกันคิดซะว่ามันจบไปแล้วเหมือนกับนักเนี้ยไปเนี่ยคือการเริ่มต้นคือการเริ่มใหม่ของกันและกันนั่นเอง ผมแนะนำให้ The World หมายความว่าการกลับมาคืนดีกลับมารักกลับมาเริ่มต้นกันใหม่สำหรับคนที่เลิกลาคนรักไปไม่เกินหกเดือนนะครับชัดเจนที่สุดเลยนะหรือไม่เกินแปดเดือนแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินแปดเดือนหนึ่งปีหรือสองปีแล้วเนี่ยไพ่ The World คือการเริ่มต้นความรักใหม่ครับหรือใครโสดอยู่ก็ตามนะหรือตัดสินใจว่าจะพอหรือออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้ ไพ่ The World คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเกิดใหม่และ The World หมายความว่าคนที่มีคุณค่า คุณเริ่มมีเสน่ห์คุณเริ่มมีความรักที่ดีคุณเริ่มมีสิ่งดีเริ่มมีเงินทองเริ่มมีความสุขในที่ของเราเริ่มมีความสุขมากกว่าที่เคยทุกข์ใจเคยเสียใจคุณผ่านความทุกข์ผ่านความตายผ่านความเสียใจไปได้อย่างแน่นอนไม่มีใครร้องไห้ไปตลอดชีวิตหรอกนะครับขอให้คุณฟังคำนี้เอาไว้แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดพยายามผ่านมันไปให้ได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่า Knight of Cups ครับทำนายว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของธันวาคมมีเกณฑ์จะได้ความรู้สึกดีๆกลับมาคนรักที่เคยเลิกรากันไปหรือคนรักที่เหมือนกับมีเรื่องราวดีๆกับคุณเนี่ยจะกลับมาอ่านข้อความจะกลับมานั่งดูรูปคุณจะกลับมานั่งนึกถึงเรื่องราวของคุณจะกลับมาติดต่อคุณถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกินหกเดือนไม่เกินแปดเดือนในกรณีหกเดือนที่ชัดเจนที่สุดแต่ถ้าเกิดใครเกินจากนี้ไปนะครับทำนายเลยว่าจะมีความสุขสิ่งดีๆมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนเข้ามาเอาความรู้สึกดีๆความรักมาให้อาจจะเจอความรักจากต่างชาติต่างแดนหรือทางไกลหรือทางต่างจังหวัดทางโซเชียลก็ได้นะหรือเป็นคนไทยก็ได้แต่เอาเงินเอาทองเอาความสุขเอาความรักเอาสิ่งดีๆเนี่ยมาให้กับเราอ่ะมากอบกู้ความตายมากอบกู้ความเจ็บปวดเสียใจอ่ะมันทำให้คุณลืมความเจ็บปวดได้เลยนะฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือหกดาบครับ ขอถึงบอกว่าเนี่ยภายในหกเดือนเนี่ยชัดเจนที่สุดเพราะหกดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนหรือว่าเกินจากนี้ไปหนึ่งปีเนี่ยมันเหมือนกับเราก็อยากจะกลับไปรักเขานะเราอยากจะเดินทางต่อกับเขานะแต่เหมือนกับเราวิ่งตามความฝันอยู่คนเดียวแต่เหมือนกับเราวิ่งตามความรักอยู่คนเดียวอะใครหลายคนยังฝันถึงเขาอยู่เลยยังนอนหลับตายังเสียใจยังร้องไห้อยากจะไปตามเขากลับคืนมา ฉันถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกินหกเดือนหรือไม่เกินแปดเดือนนะกันส่งคลิปนี้บอกเขาว่าถ้าเกิดวันนั้นเรามีอะไรที่มันผิดพลาดไปเนี่ยเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้หรือเปล่าเราขอโทษนะที่ยังเป็นแบบนี้ขอโทษที่ไม่ดีเหมือนใครแต่เหมือนกับขอโทษที่รักเธอมากกว่าทุกคนนะกันขอโทษที่ยังรักเธออยู่ ฉันให้หกดาบผมในแบบนี้ว่ามันอาจจะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจไปแต่เมื่อไรก็ตามคุณผ่านมันไปได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะมาเจอความจริงเราจะมีความสุขเราจะเหมือนกับลืมตาและเหมือนกับมีความสุขมีความสบายใจมากขึ้นน่ะ ฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาคือ The Sun นะครับ ทำนายความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนธันวาคมว่าบทสรุปความรักคุณเนี่ยจะมีการกลับมาเข้าใจกันจะมีการกลับมาคืนดีกันจะมีการกลับผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจไปเนี่ยคุณจะรับความสุขกลับคืนมาการเริ่มต้นความรักใหม่การรักใหม่รักแรกพบการพบเจอรักแรกพบอีกครั้งหนึ่งหรือคนรักที่เลิกรากันไปเนี่ยจะกลับมาดูแลจะกลับมาใส่ใจจะกลับมาเข้าใจสิ่งที่คุณทำว่าเราอาจจะทำแล้วมีปัญหาเขาอาจจะมองว่าเราไม่ดีพอเขาอาจจะมองว่าเราไปทำร้ายเขาไปสร้างปัญหากับเขานะครับแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเข้าใจเลยว่าคนที่รักและทนเจ็บปวดหรือทนเสียใจกับเขามากที่สุดเนี่ยยอมวิ่งตามเขายอมวิ่งตามความฝันเนี่ยยอมวิ่งตามเพื่อนจินตนาการของเราทั้งที่รู้ว่าอาจจะทำแล้วไม่ได้อะไรอาจจะทำแล้วต้องเจ็บปวดแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าเขาจะกลับมาเข้าใจคุณเขาจะกลับมาคืนดีเขาจะกลับมาเข้าใจและกลับมารักคุณกลับมาเคลียร์ปัญหาต่างๆที่ทำร้ายคุณนั่นเอง คุณอาจจะส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้หรือว่าฟังคลิปนี้แล้วเป็นพลังงานให้กับคุณดลบันดาลให้จิตใจของคุณหรือดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นไปดังพรคลิปนี้เลยนะครับ ฉันไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าไพ่ Oracle นะครับใครที่เจ็บปวดเสียใจอยู่เนี่ยไพ่ Oracle แนะนำว่า Shine Bright Like a Candle น่ะพยายามทำตัวเองให้มีแสงสว่างพยายามเหมือนกับพูดกับเขาหรือคุยกับเขานะครับในสิ่งที่เหมือนกับอย่าหลีกเลี่ยงปัญหาให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้คุณอาจจะทะเลาะกันคุณอาจจะไม่เข้าใจกันคุณอาจจะมีปัญหากันเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามใจเย็นๆพยายามเหมือนกับทำให้เขารู้ว่าเราอยากทำสิ่งดีให้เขานะเช่นการพูดสิ่งดีๆพูดพลังงานดีๆพูดในสิ่งที่มันเป็นพลังงานบวกๆนะครับต้องใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะต้องทำให้เขารู้ว่าเรามีข้อดีอะไรอะไรบ้างมากกว่าการที่เอาปัญหาไปทะเลาะกันการใช้อารมณ์การทำร้ายจิตใจการวิ่งตามเขาการพยายามดึงใครสักคนหนึ่งกลับมาที่เหมือนกับ เรายังไม่ทันทำอะไรเพื่อสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นพลังงานดีที่อยากบอกเขาว่าเรารักเขานะเราขอโทษที่เป็นแบบนี้เราอยากจะทำสิ่งดีกับคุณนะเราอยากจะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่มีหลายที่อยากจะไปด้วยกันนะเธอกินข้าวหรือยังเธอยังรักกันอยู่หรือเปล่าเธอสบายดีไหมฉันรักเธอนะฉันคิดถึงเธอนะฉันอยากให้เธอกลับมานะ ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะบอกแบบนั้นกับเขาหรือทำในสิ่งที่มันกับพลังงานดีๆให้กับตัวเขาแล้วก็ตัวคุณเองก่อนนะครับพยายามเอาความเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานดีให้กับตัวเราเองและสิ่งดีๆเนี่ย Shine Bright Like a Candle น่ะมันจะมีแสงสว่างส่งมาที่ตัวคุณหรือว่ามาอยู่ที่ตัวคุณหรือกลับมาหาคุณหรือเข้ามาหาคุณเองทั้งความรักใหม่หรือความรักเก่านะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ